สวัสดีครับ นี่เป็นมีดแล่เนื้อแล่ปลานะครับ มีดเล็ก ด้ามเขาควายปิดท้ายด้วยชิงชัน ฝักเป็นไม้ชิงชันนะครับ ด้ามยาวประมาณ ห้าจุดสอง ใบมีด ยาว หกจุดสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหินอ่อนครับ สันหนาประมาณ ห้า มิลครับ ตัวนี้ ใช้งานเบานะครับ งานในครัวเรือนพกพาปาดแล่เนื้อนะครับ น้ำหนักเพียง ห้า ขีดครับ ผมจะเทสลองเทสมีดเล็กลองตัดไม้นะครับผม อันนี้จะเป็นไม้ประดู่ครับ เหล็กชนิดนี้เป็นเหล็กที่ดีนะครับผม มีความคงทนแข็งและความเหนียวไม่บิดงอง่ายครับ แต่อย่าไปใช้งานแบบ ฝืนกำลังนะครับ นี่ผมเทสให้ดูครับ ครับใช้ได้ครับผม นี่ทำครัวครับ ปัดแล่เนื้อปลาเนื้อสดได้ครับผม ความกว้างของใบมีดอยู่ที่ เจ็ด หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วนะครับ จับถนัดครับ ใช้งานง่าย เล่มนี้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อย บาทนะครับผม สนใจสอบถามได้ครับ